โอเคครับผมพูดอยู่คนเดียวไปพักใหญ่เลยนะครับเท่ากับว่าเราตีบวกไปเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะมา test ตัวนี้กันนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเราเปิดกล่องซื้อตัวนี้มาเนี่ยมันได้กล่องเปิดลุ้นพิโอนี่เนาะมา2อันนะครับเดี๋ยวเรามาลองลุ้นดูว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ผมก็ไม่กะว่ามันจะได้หรอกนะก็ไม่กะเลยฮะไม่กะ โอเคพร้อมนะครับ กล่องที่1เหรียญ12โอ้โหมีแค่2กล่องยังได้แบบเกลือขั้นสุดด้วยคือมันได้แค่6ถึง6เหรียญถึง60เหรียญนะถ้ากล่องอีกกล่องหนึ่งคือ6เหรียญคือวันนี้ผมดวงเจ๊งมากจริง60ครับ มันต้องอย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหมุนกาชาเนาะ โอเคนะครับ แล้วผมก็เตรียมอันนี้มา ผมเตรียมจับน้องหมามานะครับจับ5รอบจับ5รอบเดี๋ยวเราลองไปจับดูเพราะผมอยากได้มานานมากแล้ว เอาละครับ ดวงล้วนๆครับ มาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดินและจับฟึบ โอ้โหมันผ่านไปหมดแล้วถ้าผ่านไปหมดแล้วส่วนใหญ่ก็คือแปลว่า แปลว่าเกลือครับ โอ้ย1แล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเดินและจับครับ ปึ๊บ ยังไม่มีผ่านไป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 เอ้ย เอ้ยมาแล้วเรียบร้อย1ตัว โอ้โห คุณภาพ 7.56663 รับเลี้ยงครับ เลี้ยงส่งให้เธอกับเขานะฮะไม่ใช่สิอันนั้นมันเพลงคนละเรื่องละ โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดินและจับปึ๊บ อย่าเพิ่งผ่านไปนะโอ้ยผ่านไป1อันแล้วครับผ่านไป2อันครับผม อันที่3สมุดเดวิลลิ่ง ไม่ใช่ละปะ เดี๋ยวก่อนนะ ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดินและจับ ไม่มีอันไหนผ่านไปครับยังไม่มีเอาผ่านไป1ครับผม ผ่านไป1ผ่านไป1เฮ้ยคงไม่หยุดอ่ะหยุดโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มา อันสุดท้าย โอเค 1ตัวก็ได้ ที่เหลือจับเล่นๆเนาะ ก็ไม่ได้กะว่าจะได้นะครับผม ยิงเนี่ย ยิงหมดได้เลย ไม่เป็นไร ยังไงก็ไม่ตาย นั่นแหละ อาจับ ปึ๊บ ก็ไม่ได้กะว่าจะได้นะครับผม ก็ไม่ได้กะว่าจะได้ เอ้ย เอ้ย ไอ้ไม่ โอ้โห ทำไมช่องสุดท้าย เรียบร้อยครับ เกลือครับ โอเค มา หมุนทีละ10เลย ปึ๊บ จริงๆกดหมดเลยก็ได้นะ ที่ผมอยากได้อะคือใบนะครับ ใบ skill อยากได้ให้มันตรงสาย คือเปิดแล้วไม่ค่อยได้อะใบ skill อะ เลยตัดสินใจลองเอาแพ็คมาเปิดดูนะครับ เพื่อได้ test ด้วย โอ้โห undead เต็มไปหมดเลย เอาล่ะ ได้อีก4ที แต่จริงๆ skill ของไอตัวอะไรนะ Skeleton Walker ก็โอเคนะ มันเป็นสาย sup ที่ดีมาก โอ้ คือเราจับผึ้งไปทำไมนะ เฮ้ย เหมือนโปลิงจะครบแล้วปะ หินน้ำ เอาล่ะ นะครับ skill ของโปลิงที่ผมอยากได้คือ skill Frost หรือ Storm Gust ก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เขามาโชว์เนี่ย มันต้องเป็น Mastering หรือเปล่าถึงจะได้ skill หลังๆ นั่นก็คือ Frost กับ Storm Gust แต่ว่าคนในกิลด์ผมอะที่มี Hornet อะครับ เขาสามารถที่จะเรียนแล้วได้ไอ้นั่นแล้วนะ อะไรนะ Lord of Verminion นะครับ กับ Lightning Chain นะครับผม ถ้างั้นอันนี้ของผมก็ต้องได้เหมือนกันครับ มา ลองดู อยู่ไหนแล้วล่ะ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกมนี้มันจะสุ่มทุกอย่างไปเลย มันจะสุ่มทุกอย่างเลยไม่ได้นะ โอเค อันนี้2 อันนี้2 นะครับผม ปึ๊บ มา เรามาดูกันครับ เอาบอลลิงก่อน skill พร้อมไหม พร้อม 1 2 3 ฟลึบ มีโอกาสทำให้ศัตรูที่โจมตีเจ้าของติด frost ใช่เลย อันนี้ที่ผมอยากได้คืออะไรก็ได้ที่มันเป็น frost ไม่ทำ damage ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้สัตว์เลี้ยงของเราเลเวลน้อย ยังไงมันทำ damage น้อยอยู่แล้วครับ อ่ะ อันนี้ได้แล้ว1ต่อมานะครับ น้องหมาครับผม น้องหมามี enchant ธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้อะไรเนาะ เปลี่ยนอาวุธของเจ้าของให้เป็นไฟและเพิ่มไฟ enchant แก่เจ้าของ อันเนี้ยไม่อยากได้ เพราะว่าเราใช้อาวุธธาตุพิษ อ๋อ หรือว่ามันคืออันนี้ แต่เวลาออกรบเนี่ย ก็คือมันไม่สามารถที่จะกดได้ว่าเราจะไม่เอา skill นี้เนาะ เนี่ยถ้าเป็นคน ถ้าเป็น Knight เป็นอะไรได้นะ Knight กับ Black ได้นะ คงดีใจแย่เลยนะ เอาล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเปิดอีกนะครับ 3 อันสำหรับน้องหมานะครับ ครั้งที่2เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับ Enchant นะครับ มันจะเพิ่มเลเวลนะ มันจะเพิ่มเลเวลแล้วก็สุ่มเหมือนกัน สุ่มเก่งครับเกมเนี้ย ฟลึบ ปาด Meteor Storm Meteor Storm เชิญอุกกาบาต6ลูก แต่ละลูกทำ damage ธาตุไฟ 30% ของ ATK ชนิดที่ตนใช้ต่อศัตรูที่โดน หลังปล่อยจะทับซ้อน เลเวล 2 เลยนะ ไฟมาร์ท 1 ชั้น หลังทับซ้อนครบ 4 ชั้น จะเพิ่มไฟ Enchant 25% นาน 15 วินาที ไฟ Enchant ไฟ Enchantment สัมประสิทธิ์ damage 30 อัปเกรดธาตุ 25 ผมว่าดีมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาอัพ Lunatic สักหนึ่งทีแล้วกันเนาะ Lunatic เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะมี buff ของ buff ของอโค buff ของพีทนะครับ เป็นไร้ธาตุ nature คือผมอยากได้ enchant ธาตุพิษ ไม่ก็ enchant ธาตุenchant ไร้ธาตุนะ แต่มันไม่มีมอนตัวไหนที่มันเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับ มันจะมี enchant ธาตุลม enchant ธาตุน้ำ enchant ธาตุไฟ enchant ธาตุดินนะ นอกนั้นเหมือนจะไม่มีนะครับ หรือว่ายังไม่มาก็ไม่รู้ต้องรอสัตว์ตัวหลังๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มา เรามารุ้นกันต่อครับ นี่ผมทำเกือบทุกอย่างเลยนะที่แบบว่ามันต้องทำอะเนาะ ก็คืออันนี้เป็นแบบ เอ้า ผมอุตส่าห์มาต้อง3อ๋อ มีอยู่แล้ว1ใช่ เปิดได้ ฟึบ นะครับ เพิ่ม Final M Defense แล้วก็ Final M Damage Reduction เพิ่มเท่าไหร่ เฮ้ย เพิ่ม 16% เลยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช้กับ PVP ได้หรือเปล่านะครับ แต่ช่วงนี้ผมฟาร์มไอ้นั่นอยู่ ฟาร์มไม้แดง นะครับ ก็คือโดนไฟโบว์รัวๆ ถ้าหากเปิดไว้ทิ้งไว้ตอนกลางคืนก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ
เอาละครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเพชรแต่ละตัวเนี่ยมี skill อะไรบ้างอะไรยังไงนะ โดยข้อมูลอันนี้นะครับผมเอามาจากเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมมาจากYouTube Channel ของคุณ King Spada นะครับผม เดี๋ยวผมลงคลิปไว้ให้ตรงในคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครอยากจะไปดูฉบับ original นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่โปลิงก่อนเลยนะครับ ในตารางนะครับที่โชว์อยู่จะเป็น skill นะครับ เพิ่มพลังป้องกันธาตุน้ำนะ ซึ่งลดได้ถึง 12.5%เลย จะอยู่ที่ 6 วินาทีนะครับ skill เนี้ยเพชรของเราจะ cooldown อยู่ที่ 15 วินาที ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ คือจะมีแบบ cooldown นะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาในการสร้าง ไม่ใช่ว่าแบบ on time ตลอด ต่อมานะครับ จะเปลี่ยนเกราะของเราให้กลายเป็นธาตุน้ำเป็นระยะเวลา 6 วินาทีครับ ซึ่งจะลดนะพลังโจมตีธาตุน้ำที่ 10%นะครับ ไม่สามารถซ้อนทับกันได้ครับ อันที่ 3 นะครับ ไม่แน่ใจว่าแปลว่าเพิ่มเลือดที่ 4% Max HP หรือเปล่านะ หรือว่าเพิ่มเกราะที่ 4%ของ Max HP นะครับ แต่จะอยู่แค่ 6 วินาที แล้ว cooldown ต้อง 30 วินาทีเลย ไม่สามารถซ้อนทับกันได้ครับ อันที่ 4 นะครับ จะเป็นอันเดียวกับที่น้องโปลิงผมมีนะ ก็คือเพิ่มโล่น้ำแข็งให้กับเจ้าของครับ เมื่อได้รับ damage มีโอกาส 16%นะครับทำให้ ทนที่ตีเราเนี่ยติด frost นะครับที่ 1 วินาทีนะครับ โล่จะอยู่ได้นาน 6 วินาทีที่ผมลองกับ monster ก็คือ มันติดปุ๊บแล้วมันก็หายเลยเพราะมันแค่วินาทีเดียวนะครับ อันนี้ผม plan ว่าผมจะรีนะ อันต่อมาเป็นเพิ่มนะครับพลังโจมตีธาตุน้ำอันนี้ผมว่าวิสาน่าจะอยากได้นะครับ ต้อง 25%เลยนะในเลเวลแรกๆนะครับ อยู่นาน 6 วินาทีแถม cooldown น้อยมากคือ 15 วินาทีเองครับ หน้าตา skill จะเหมือน Frost Nova มากๆครับ ก็ระบุไว้ว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดสถานะ frost นะ อันต่อมานะครับจะเป็น Storm Gust ครับผม cooldown 18 วิก็ถือว่าเป็น skill โจมตีที่ cooldown น้อยอยู่นะ ต่อมาอันนี้สัญลักษณ์เหมือนโคโบมากๆเลยนะครับ น่าจะเป็นโคโบแหละ แต่คราวนี้มันจะมี skill ติดดาว หมายถึงว่าถ้าหากว่าโคโบอันเนี้ยทำ damage ไปที่ตัว เป้าหมายเนี่ย4ฮิตนะครับ มันจะทำให้ คนนั้นเนี่ยได้รับ damage นะครับเพิ่มขึ้นถึง 20%ครับ ของธาตุน้ำนะ อันนี้วิสาดได้ก็น่าจะดีครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น frost ครับผม มันไม่มี skill ที่ติด frost นอกจากเกราะ frost ของผมนะ ถ้างั้นผมอาจจะถ้าจะแก้จริงๆ ผมอาจจะแก้แล้วให้กลายเป็น เกราะ frost level 2 level 3 ดูว่ามันจะทำให้ติด frost เยอะขึ้นไหมนะครับ หรือไม่งั้นก็คือถ้าได้ Storm Gust มาก็เอา Storm Gust ก็ได้ครับ เพราะว่าในตี้ KVM ผมมีวิเนาะ การที่แบบว่าเกิดวง Storm Gust เพิ่มขึ้นมาอีกวงหนึ่งทำให้ได้จังหวะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของ Lunatic ครับผม Lunatic เนี่ยจะเป็นลักษณะ support แนวพีทอันแรกนะครับ มันจะเพิ่ม Final P Deep นะครับกับ Final นะครับ Physical Resistance นะครับผมปกติ Lunatic คนที่จะใส่ก็จะเป็น ไม่ Hunter ก็ Knight เนาะที่เขาต้องการค่าคีย์ครับหรือว่าเป็น Assassin นะครับ การที่เพิ่ม Final Dot ก็อาจจะทำให้เกิด Hunter หรือ Ass สายฟรีนะครับผมก็คือสายหลบครับ สกิลนี้นะครับจะเป็นสกิลคล้ายๆกับของพูม่าครับผมซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสกิลพีทเท่าไหร่นะ ก็คำอธิบายของสกิลพูม่านะครับจะสร้าง barrier นะครับมาป้องกันการโจมตีระยะไกลนะครับผมเป็นจำนวนฮิตนะขึ้นอยู่กับว่า เลเวลของสกิลเลเวลไหนนะครับโอเค ต่อไปนะครับผมจะเป็นสกิล Safety Wall นะครับรูปร่างหน้าตามันเหมือน Safety Wall มากๆเลยนะครับแต่คำอธิบายที่เขาอธิบายไว้ก็คือมันเป็นการสร้างเกราะนะครับเกราะเวทครับอันนี้จะเป็นเกราะเวทนะป้องกันเวทนะครับทั้งหมด4ครั้งครับผมเป็นระยะเวลา6วินาทีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของสกิล sup ซะส่วนใหญ่แต่ว่ารูปสกิลกับคำอธิบายมันไม่ตรงกันอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องการแปลเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้เราดูเป็นแนวทางต้นเบื้องต้นได้แต่ว่าเราต้องมาดูกันอีกทีในอนาคตครับ อันต่อมานะครับจะเป็นสกิลที่เหมือนกับที่ผมได้เลยนั่นก็คือสกิลนะครับ Device นะครับ เป็น Magic Resistance ครับผมมันจะเพิ่มนะครับ Final MDEF นะแล้วก็ Final นะครับ M Damage Reduction นะครับคราวนี้เรามาดูกันที่สัมประสิทธิ์เอฟเฟกการอัปเกรดนะครับการที่อัปเกรดจากเลเวล1เป็นเลเวล2นะครับจะกลายเป็นจาก16ไปเป็น20ครับผมถ้าเราตีไปว่าเราสามารถอัพได้11ขั้นและขั้นละ 4% มันจะอยู่ที่ 50% ในเลเวล12ครับซึ่งถามว่าเยอะไหมก็คือเยอะมากเลยนะต่อมานะครับผมก็จะ increase นะครับผม 16% receive heal แล้วก็ heal effect นะครับ ก็คือเมื่อเรานะครับ heal หรือได้รับ heal นะครับจะได้รับ heal เพิ่มมาที่ 16% เป็นระยะเวลา 6 วิครับ อันต่อมานะครับผมสนใจอันนี้มากเลยนั่นก็คือเมื่อตายนะครับผมเราจะสามารถถูกชุบชีวิตขึ้นมานะครับโดยที่มีเลือดอยู่ที่ 5% ครับอันต่อมานะครับจะเป็น heal ครับ heal เป็นลักษณะ Recovery นะครับผม 6 วินาทีนะก็คือมันจะค่อยๆเด้งนะครับคล้ายกับ Regen ครับอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่คาดว่าถ้าหากว่าเลือดเราเหลือ 10% ก็คือเราจะไม่ตายครับหรือว่าเราจะไม่ได้รับ damage ครับ อันสุดท้ายนะครับผม อันเนี้ยมันเขียนคล้ายๆไอ้2อันบนอีกแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะมีอะไรผิดพลาดแหละนะครับและอันสุดท้ายก็เหมือนกันครับซึ่งผมว่ามันไม่ใช่นะอาจจะยังไม่มีใครลองทำดูครับ ก็ไว้ดูในอนาคตครับถ้าหากว่ามีใครได้ลองอัพดูเนาะ โอเค นะซึ่งคำแปลมันบอกว่าเป็นชุบชีวิตเหมือนกับอันบนๆ แต่เท่าที่ผมดูและเทียบกับ skill ของเท่าที่ผมดูเทียบกับ ของพีทแล้วเนี่ย มันเหมือน skill Secret Blessing ครับผม จะป้องกันการตายแล้วก็ heal HP ขึ้นมาครับ ตาม Max HP ที่เรามีอยู่นะ ตัวต่อมานะครับเป็น Hornet ครับผม Hornet เป็นธาตุลมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะพูดเร็วๆแล้วนะ อันไหนที่มันเป็นธาตุน้ำนะครับ ลม ไฟ ดินนะครับผม ส่วนใหญ่ skill มันจะเหมือนกันเลยนะ ก็คือสร้างเกราะนะครับ เหมือนโปลิงครับ โปลิงเป็นสร้างเกราะนะครับ ลด damage ของธาตุน้ำใช่ไหมHornet ก็จะเป็นธาตุลมครับ แล้วก็เพิ่มนะ อันที่2นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มนะครับ การ ป้องกันการโจมตีธาตุลมนะครับผม อันที่3นะครับ เสกอาวุธนะครับ เป็นธาตุลม แล้วก็สามารถenchant นะครับ enchant infuse นะครับ หรือ แล้วก็ increase damage ธาตุลมครับ ให้กับเจ้าของนะครับ อันต่อมานะครับ Lightning Bolt ครับ Lightning Bolt อันแรกจะทำ damage อย่างเดียวครับ เป็นฮิตเดียวนะ อันที่2นะครับ เป็น Lightning Bolt ที่ enchant ครับ จะเดียวทั้งหมด 3 1-3 ฮิตเป็น random นะครับผม แล้วก็สร้าง mark ขึ้นมา1 mark ครับ ถ้าหากสะสมครบ4 mark เป้าหมายได้รับ damage ธาตุลมเพิ่มขึ้น 20%ครับ อันต่อมานะครับผมจะเป็น Lord of Verminion นะครับผมLord of Verminion นะครับ หรือ skill นะครับธาตุสายฟ้าที่เป็นลักษณะวงกว้างครับ Lord of Verminion ติดดาวครับ ก็คือจะสร้าง mark ครับผม อันสุดท้ายนะครับจะเป็น Chain Lightning ครับผม ก็คือจะสร้างสายฟ้านะครับฟาดไปทั้งหมด 18 ฮิตนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเพชรธาตุดินครับผม อันแรกก็คือเพิ่มการสร้าง damage ธาตุดิน 20%อันที่ 2 เพิ่มนะครับเกราะธาตุดินนะครับผมลดการรับธาตุดินนะ อันต่อมานะครับรูปคนนะครับที่กำลังเดินอยู่ในดินนะจะเป็น Quake Mine ครับทำให้ลดนะครับความเร็วในการเดินนะครับผม Move Speed นะ อันต่อมาเหมือนจะเป็น Stone Curse นะครับผมแต่คำอธิบายบอกว่าเพิ่มนะครับโอกาสติด debuff ครับ อันต่อมานะครับจะเป็น Earth Spike นะครับ อันต่อมานะครับจะเป็น Gravity Field ครับ Gravity Field ก็จะเป็น skill ของ High Wizard ครับ และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Quake Mine แบบ Enchant ขึ้นมานะครับ ก็คือจะสามารถรับ mark ธาตุดินนะครับ ต่อไปพวกค้างคาวนะครับผมสร้างสถานะ debuff นะครับให้กับศัตรูครับ อันแรกก็คือสร้างสถานะพิษครับผม สามารถติดพิษได้ 3 วินาทีนะ อันที่2นะครับจะเป็น Curse ครับผมก็คือไอที่แบบมียมทูตติดหัวเนาะลดค่า critical ลดค่า luck นะครับ อันต่อมานะครับเป็น Stone Debuff ครับผมทำให้เกิดการแข็งครับ อันต่อมาจะเป็น Silent ครับผมก็คือใบ้ครับ อันต่อมาก็คือ ตาบอดครับ แล้วก็ bleeding นะครับ ก็คือจะเป็นสถานะผิดปกติทั้งหมดเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับก็คืออาจจะลดนะครับ Regen 16%นะครับ อันต่อมาเป็นลด SP นะครับ 16% อันต่อมานะครับจะเป็นเล็กดีวิน่าครับผมจะเป็นไซเรนแบบกลุ่มครับ อันต่อมานะครับผมจะลด ASPD ฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็จะเป็น Enchant นะครับ เล็กดีวิน่านะครับผม อันสุดท้ายนะครับก็คือ Stun ครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็นตัวค้างคาวเนี่ยก็จะทำสถานะได้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ จะเน้นในทางการ debuff ฝั่งตรงข้ามครับ เพชรธาตุไฟนะครับ หรือคล้ายๆกับน้องหมานะครับที่ผมใช้อยู่เนาะ อันแรกนะคะจะเป็น Enchant นะครับผมเปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุไฟนะครับ 6 วินาที และทำให้ ทำ damage ธาตุไฟแรงขึ้น 20 วินะครับ ตลอดระยะเวลา 6 วินาทีนะครับ อันที่2นะครับจะเป็น เพิ่มนะครับพลังป้องกันธาตุไฟนะครับ อันที่3นะครับผมจะลดนะครับ damage ธาตุไฟครับ อันที่4นะครับผมจะเพิ่มนะครับการทำ damage ธาตุไฟ 20% ครับ 6 วินาทีนะ cooldown 15 เอง นะฮะ อันต่อมานะครับผมจะเป็นลักษณะ Infil นะครับ Burning Status นะครับให้กับเป้าหมายครับ ก็คือจะทำให้ติดสถานะไฟไหม้ตัวนะครับ คิดเปอร์เซ็นต์ตาม Max HP ครับผม อันต่อมานะครับผมจะเป็น SP Burning ครับ ก็คือจะตรงข้ามกับเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เป็น HP Burning เนาะ อันนี้เป็น SP Burning ครับ ต่อไปจะเป็น Fireball นะ แล้วก็ Fireball ครับผม แล้วก็เป็น Fireball Enchant ครับ สามารถเก็บ stack ได้ครับ และอันสุดท้ายจะเป็น Meteor ครับ Meteor จะมีแบบธรรมดาและแบบ Enchant อย่างน้องหมาของผมเนี่ยได้ Meteor แบบ Enchant มานะครับ ถ้าหากซ้อนทับกัน 4 ชั้น จะทำ damage ธาตุไฟได้เพิ่มขึ้น 25% Enchant ธาตุไฟในที่นี้สามารถ Enchant ได้ถึง 15 วินาทีเลยนะ Knight หรือว่าเป็น Black ที่ใช้ธาตุไฟตี หรือว่าเป็นฮันนะครับที่ใช้ธนูไฟยิงนะครับผม อันนี้น่าจะเพิ่มให้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีนะครับที่ไม่เหมือนกับของ Wizard ของ High Wizard ก็คือไม่มี stun นะครับผมเอาสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียจังหวะได้ครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันเยอะๆก็คือ Skeleton Walker นะจะเป็นลักษณะ debuff คล้ายๆกับค้างคาวนะฮะแต่ว่าจะมีสถานะที่แตกต่างกันไป อันที่น่าสนใจอันนี้ก็คือ Decrease นะครับ 4% เลยของ PATK หรือว่า PMATK นะครับ อันนี้ผมว่าเยอะอยู่นะ skill ที่เขารวมข้อมูลมานะครับ ก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะ แต่ผมว่ายังมี skill ที่ซ่อนอยู่นะครับ อีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้าหากเทียบค่านะครับในแต่ละเลเวลเทียบกับสัตว์เลี้ยงของผมที่ตอนนี้มี skill แล้วเนี่ย เวลาเราอัพขั้นขึ้นมา มันจะบวกเพิ่มขึ้นมาราวๆประมาณ 4%นะครับ ถ้าหากสตาร์ทที่ 6 ส่วนใหญ่จะเพิ่มขึ้นมาที่ 4%ต่อเลเวล แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พอเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ย มันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเยอะไหมนะฮะ หรือว่ามีค่า stat เพิ่มขึ้นไหม ยกตัวอย่างของน้องหมาของผมอันเนี้ย Meteor Storm เนี่ย ถ้าหากว่าอัพเลเวล3ได้ เลเวล1อาจจะอยู่ที่ 20 เลเวล2ไปเป็น 25 นะครับ ถ้าหากว่าเพิ่มไปจนถึงเลเวล 12 นะครับ ก็จะเป็น 5 คูณ 11 บวก 20 ก็จะเป็น 55% หรือเปล่านะครับผม ส่วนสัมประสิทธิ์ damage นะครับ ก็เลเวลละ 6%นะ น่าจะสตาร์ทที่ 24 นะครับ บวกอีก 66 ก็จะได้สูงสุดถึง 90% เลยทีเดียวต่อลูกนะ 6 ลูกก็ 6 9 54 540 นะครับ 6%นะ การคำนวณ damage ของเพชรนะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นคำนวณจากตัวเพชรเอง หรือว่าเป็นคำนวณจากตัวเรานะครับ ถ้าหากว่าคำนวณจากตัวเพชรเองจริงๆ คือ damage มันน้อยมากเลยแค่ 98 ผมคิดว่าน่าจะคำนวณจากตัวละครเรามากกว่า นะฮะ ในอนาคตอาจจะเจอสาย Tamer ครับ เพราะใน KVM ผมลองแล้วนะฮะ ระหว่างที่เรา เล่นอยู่เนี่ย เราสามารถกดเปลี่ยนนะครับสัตว์เลี้ยงได้ขณะนั้นเลย นะ ก็คือผมสามารถกดเปลี่ยนโปลิงกลายเป็นน้องหมา แล้วกดเปลี่ยนน้องหมากลายเป็นกระต่ายได้นะครับ ถ้าผมกระต่ายผมมีชุบชีวิตตอนใกล้ตายผมเปลี่ยนเป็นน้องกระต่ายนะครับ เผื่อว่าเขาจะใช้ skill ชุบชีวิตให้เรานะครับ แล้วก็เท่าที่สังเกตนะ ถ้าหากว่าค่านะครับกระฉับกระเฉงเนี่ยมันอยู่ที่ 25% หรืออยู่ที่ขีดแดง น้องสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะไม่ใช้ skill นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมสังเกตมาได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ข้อมูลตรงนี้ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะ skill โดยส่วนใหญ่ก็จะเทียบเคียงกับอาชีพเบื้องต้นของแต่ละอาชีพนะครับ ก็จะมี skill จนถึงขั้น high class เลย แต่ว่าจะตัดนะฮะเนื้อหาบางส่วนออกไปบ้างนะ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างเช่นน้องหมาของผมทางเมเทโอก็จริง แต่ว่ามันตัดเรื่องของ stun ออกไปครับ โอเคครับผมขอให้สนุกนะครับกับการเล่น Ragnarok X Next Generation นะครับ และเรามาดูกันว่าจะเกิดสายเพชรขึ้นมาหรือเปล่า กล่อง scroll นะครับจะได้จากไหนจะได้จาก 1 คือหมุนเหรียญนะครับที่ตู้กาชาเพชรนะครับ 2 คือจับมาได้และปล่อยนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะได้อันเนี้ยมาทั้งหมด 1 ชิ้นครับ ปกติจับก็ยากอยู่แล้วนะ แถมจะต้องจับมาแล้วปล่อยแล้วได้แค่ชิ้นเดียว แล้วถามว่าอัพเลเวลนะครับผม skill เลเวล0ไปเลเวล1เราจะใช้ทั้งหมด 2 ชิ้นครับ จากเลเวล1ไปเลเวล2เราใช้ทั้งหมด 3 ชิ้นครับ และถ้าหากจากเลเวล2ไปเลเวล3เราใช้ถึง 4 ชิ้น แสดงว่าเราต้องจับน้องหมาหรือจับสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้มาทั้งหมด 4 ตัวเพื่อที่จะได้ scroll อันเนี้ย4 ชิ้น คือโหดมากครับ ผมบอกเลยสายนี้โหดมากๆครับผม โอเคครับผม ถ้าหากว่าชอบนะครับ ข้อมูลดีๆ ที่ผมนำมาเสนอนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ และสามารถสนับสนุนช่องของผมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ